มาฟังอาเล็ก ธีรเดชว่าไง หลังแม่โบชมชอบลูกเขยคนนี้มาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่อินเลิฟและก็คลั่งรักหนักมากจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มตี๋อาเล็ก ธีรเดชและแฟนสาวโบเมลดา ซึ่งในวันที่สาวโบนั้นขึ้นคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ไป หนุ่มอาเล็กนั้นก็ตามไปให้กำลังใจถึงขอบเวทีด้วย แถมยังคอยดูแลสาวโบที่ก่อนจะขึ้นเวทีนั้นก็มีอาการข้อเท้าพลิกอย่างดี จนคุณแม่ของโบนั้นเอ่ยปากชมว่าชอบลูกเขยคนนี้มาก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อาเล็กก็ได้เผยว่า ไปให้กำลังใจดูตั้งแต่ต้นจนจบ ขณะที่เท้าเจ็บก็ยังเต้นได้ดี เขาสู้มาก นี่ขนาดเจ็บนะ เห็นเขาเต้นเสียวแทนเขา ผมก็มีให้ดอกไม้เขา และก็ทำป้ายไฟให้เขาแจกเพื่อนๆ ส่วนหลังเวทีมีคนไปถ่ายทำ YouTube สอบถามคุณแม่ของสาวโบว่าชอบลูกเขยคนนี้ ท่านตอบกลับมาว่าชอบมากเรื่องนี้ไม่รู้ มีกล้องไปถามแม่คงตอบไม่ชอบก็คงไม่ได้ ขอบคุณครับแม่ แม่คงดีใจที่มีคนมารักและดูแลลูกแหละ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานเสมอต้นเสมอปลายเลยล่ะค่ะ ดูแลกันเป็นอย่างดี และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ